ในโลกของอาหารฟิวชั่นที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง พิซซ่าสไตล์ไทยซอสกุ้งได้กลายมาเป็นหนึ่งในเมนูที่โดดเด่นและน่าทึ่ง ซึ่งผสมผสานความอบอุ่นแบบตะวันตกเข้ากับรสจัดจ้านแบบตะวันออกได้อย่างลงตัว วิดีโอนี้จะพาคุณไปสัมผัสกับความแปลกใหม่ของเมนูสุดสร้างสรรค์จานนี้ ซึ่งความเข้มข้นของอาหารทะเลแบบไทยถูกถ่ายทอดลงบนฐานพิซซ่าที่คุ้นเคย Thai Bites จะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดของรสชาติ เนื้อสัมผัสและกลิ่นหอมที่ทำให้พิซซ่าซอสกุ้งสไตล์ไทยกลายเป็นเมนูที่ห้ามพลาด พิซซ่าสไตล์ไทยซอสกุ้งเริ่มต้นจากแป้งพิซซ่าที่อบอย่างพิถีพิถัน มีความกรอบนอกแต่ยังคงความนุ่มเหนียวด้านใน ฐานแป้งนี้ถูกออกแบบมาให้รองรับท็อปปิ้งที่หลากหลายและเข้มข้นโดยไม่เสียรูปทรง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือซอสกุ้ง ซึ่งเป็นส่วนผสมของสมุนไพรไทยพริกกระเทียมและกุ้งบดผัดรวมกันจนกลายเป็นซอสเข้มข้นที่หอมและมีรสชาติกลมกล่อม ซอสนี้จะถูกทาลงบนแป้งแทนซอสมะเขือเทศแบบดั้งเดิม ทำให้ได้รสชาติใหม่ที่เผ็ดหวานและกลมกล่อมในแบบไทย เมื่อราดซอสลงไปแล้วท็อปปิ้งสดใหม่จะถูกวางลงอย่างใส่ใจ กุ้งทั้งตัวที่ปรุงสุกกำลังดีปลาหมึกหั่นชิ้นพอดีคำพริกหยวกสดหั่นบางและชีสมอสซาเรลล่าที่ให้เนื้อสัมผัสยืดนุ่มเป็นเอกลักษณ์ จะถูกวางลงเรียงอย่างสวยงามก่อนที่จะโรยด้วยใบมะกรูดซอยพริกแดงจินดาหั่นและผักชีสดเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและสีสันที่ชวนกินในทุกคำ กระบวนการอบก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน โดยมักจะใช้เตาอบอุณหภูมิสูงเช่นเตาฟืนหรือเตาอบลมร้อนซึ่งช่วยให้แป้งกรอบเร็วโดยที่ซีฟู้ดยังคงความชุ่มฉ่ำ กลิ่นหอมจากซอสกุ้งที่ผสานกับชีสละลายจะฟุ้งออกมา สร้างความหิวตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลิ้มลอง การจัดเสิร์ฟในร้านอาหารหรูของไทยยิ่งทำให้เมนูนี้มีความพิเศษมากขึ้น พิซซ่ามักถูกเสิร์ฟบนถาดไม้ทรงสวย พร้อมมีน้ำจิ้มพริกหวานหรือน้ำมะนาวให้เลือกเพิ่มรสตามใจชอบ ทุกรายละเอียดตั้งแต่การจัดจานจนถึงขนาดของชิ้น ล้วนผ่านการออกแบบเพื่อให้ประทับใจทั้งตาและลิ้น ถือเป็นเมนูที่ตอบโจทย์ทั้งสายซีฟู้ดและผู้ที่แสวงหาอาหารแนวใหม่ พิซซ่าซอสกุ้งสไตล์ไทยไม่ใช่แค่ของแปลกใหม่ แต่มันคือตัวแทนขององค์การผสมผสานวัฒนธรรมอาหารที่สร้างสรรค์และเปิดรับความหลากหลายทางรสชาติ เหมาะกับทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวที่อยากลิ้มลองสิ่งแปลกใหม่ที่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นไทยอย่างชัดเจน ขอบคุณที่ติดตาม Thai Bites ช่องของเรานำเสนอรสชาติที่โดดเด่น น่าหลงใหลและหลากหลายของอาหารไทยตั้งแต่อาหารริมทางแบบดั้งเดิมไปจนถึงอาหารฟิวชั่นแสนสร้างสรรค์แบบนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเดินทางอันแสนอร่อยไปกับ Thai Bites